สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เรามาตามสูตรของ เลขเรียงมหัศจรรย์กันต่อนะครับ คลิปนี้ก็เป็นสูตร ล่างนะครับ สูตรล่างนะครับ ก่อนอื่นก็ ก็รับชมก็ดูคำเตือนกันก่อนนะครับคำเตือนก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ เป็นการคำนวณสถิติตัวเลขย้อนหลังนะครับ เพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนในการ เล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ดูเพื่อเป็นความบันเทิงนะครับ เรามาดูสูตรของเรานะครับ สูตรของเรานะครับ แม่สูตรของเราก็ มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แม่สูตรของเราก็จะมี สี่สูตรนะครับ สี่สูตรแล้วก็ ชนเด่นที่ แปดนะครับแปดชนสี่สูตรนะครับ แล้วก็มี ศูนย์ สาม หก เจ็ดนะครับ ชนสามสูตรนะครับ ได้สูตรมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมากรอกในแบบ ฟอร์มของเรานะครับ ก็จะมากรอกลงในสูตร ของเรานะครับ เลขเด่นก็จะมีแปดนะครับ เด่นที่แปดนะครับรองก็ศูนย์ สาม หก เจ็ด เจ็ด ส่วนเลขดับ เลขดับ เลขดับเรายังไม่มีนะครับสูตรล่าง เพราะว่า เราเพิ่งทำนะครับสูตรดับนี้ เพิ่งเริ่มต้นทำงวดที่ ห้านะครับงวดนี้เป็นงวดที่ห้านะครับ เราส่วนมากเราทำแต่ ข้างบนนะครับลองมาทำสูตรข้างล่างดูนะครับสูตร งวดที่ห้านะครับ งวดที่ห้าได้มาแล้วนะครับ ได้ตัวเด่นมาแล้วนะครับตัวเด่นแล้วก็ คราวนี้ก็จะมาจับคู่นะครับ เดี๋ยวเราจับคู่ให้นะครับ ได้ตัวเด่นมาก็จับคู่แล้วครับเหมือนเดิมครับทำ อ่าคล้ายๆกับสูตร สูตรบนนะครับแต่นี่เป็นสูตรล่างนะครับจับคู่มาเลยนะครับ แปดศูนย์ แปดสาม แปดหก แปดเจ็ด แล้วก็เริ่มต้นที่ศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดแล้วก็ สามหก สามเจ็ด สามหกสามเจ็ดแล้วก็ หกเจ็ดนะครับ แล้วก็เริ่มใหม่นะครับเริ่มที่แปดใหม่นะครับ ก็จะมีแปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดห้า แปด เก้า แล้วก็เริ่มต้นที่ศูนย์มีศูนย์หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า เริ่มต้นสามหนึ่ง สามสอง สามสี่ สามห้า สามเก้า แล้วก็เริ่มต้นที่ หก หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ หกห้า หกเก้า แล้วก็เริ่มต้นที่เจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดเก้า ได้มาครบแล้วครับจับคู่ได้ครบนะครับ ก็จะมีทั้งหมด หนึ่งสองสามสี่ แถวละสิบสามสิบห้าชุดนะครับ จับคู่ได้สามสิบห้าชุดนะครับ เรียกว่าชุดเต็มนะครับชุดเต็มนะครับ ชุดเต็ม พอได้ชุดเต็มแล้วครับ คลิปต่อไปก็จะเป็น ตัดด้วยแต้มนะครับตัดด้วยแต้มล็อกนี้ แล้วก็หาตัววิ่ง มาตัดนะครับตัววิ่งตัวเด่นมาตัด ลงล็อกนี้แล้วก็ค่อยสรุปกันนะครับ เพื่อจะให้ตัวเลข มันเหลือน้อยลงเท่าที่จะ เท่าที่จะน้อยได้นะครับ ให้มันเหลือน้อยลง เท่าที่จะน้อยได้เพื่อเป็น จะเป็นตัวเลือกที่ง่ายขึ้นนะครับ ตามสูตรของเราทำมา ห้างวดนะครับห้างวด สูตรของเราทำมาง่ายห้างวดนะครับ ก็ ผลงานงวดที่แล้วมาดูผลงานงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วที่เราได้ทำมาครับทั้งชุดเต็มมาตัดด้วยแต้มนะครับ แต้มสามนะครับ มาแต้มสามที่มันเข้านะครับแต้มสามนะครับ พอมา ตัดด้วยเลขวิ่งนะครับวิ่ง ก็ วิ่งของเรามีสองนะครับมาอยู่ที่หนึ่งสองนะครับตามสูตร แล้วก็สรุปงวดที่แล้วที่เราสรุปให้นะครับ มาเลขออกสองหนึ่งครับมาที่ตัวกลับนะครับหนึ่งสองนะครับ ผลงานของเรานะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ บางทีมันต้องมีกลับนะครับต้องไปกลับนะครับเพราะว่า สูตรของเรานี่ทั้งหมดนี้ เรายังไม่ทันมีตัวปักหลักมานะครับ ไม่ติไม่มีตัวปักหลักสิบนะครับยังไม่ เราทำสูตรยังไม่ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับยังไม่มีตัวปักหลักนะครับ ก็เลขยังเป็นตัวรวมๆกันอยู่นะครับเวลาท่านนำไปใช้นะครับก็ท่านก็ต้องกลับ กลับบ้างนะครับ แต่ว่าที่เราทำมาแนวทางของเราก็มันก็เดินมานะครับเดินมา ตลอดนะครับ เดินมาตลอดห้างวดนะครับ ห้างวดแล้วเดินมาตลอดนะครับ ก็งวดนี้ ก็หวังว่า หวังว่านะครับมันจะเดินให้เราอีกนะครับ เดินให้เราอีกนะครับ เราได้ชุดเต็มมาแล้วครับ เดี๋ยว คลิปหน้าก็จะ ไปคำนวณสูตรของเรานะครับสูตรของเราก็มีอยู่แล้วนะคำนวณมามาตัด ด้วยแต้มนะครับ แล้วก็ หาเลขวิ่งแล้วค่อยสรุปนะครับ เราจะจะสรุปก่อนปีใหม่ นะครับเพื่อให้ทุกท่าน หลังจากนั้นก็ ทุกท่านก็จะได้เดินทางไปเที่ยวนะครับหรือว่า กลับต่างจังหวัดกันนะครับ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านเดินทาง ไปเที่ยวหรือกลับ ภูมิลำเนาอย่าง โชคดีปลอดภัยนะครับอืม ก็ ส่วน เลขวิ่งก็ สูตรของเลขก็จะ ประกอบการนะครับช่วงปีใหม่นะครับ นำความโชคดี มาให้ท่านท่านได้รับชมกันก่อนนะครับเผื่อท่านจะโชคดี ด้วยกันช่วงปีใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เป็นแนวทางแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะเป็นการตัดแต้มนะครับ ครั้งต่อไป ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับ เจอกันใหม่ครับคลิปหน้า สวัสดีขอบคุณครับ